มาละลูกค้าพี่ต่ายมาละ คันไหนท่านน้องจัน โอ้โหแน่นอนมาก <laughs> นี่มันต้องอย่างนี้ขับ Fortuner มารับอีซูซุ <laughs> ครับสวัสดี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 ครับเดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเชิญด้านในครับรับกาแฟโอวัลตินสวัสดีครับ ไปเดี๋ยวเชิญด้านในเลยนะครับมามามา เดี๋ยวพี่ต่ายพาลูกค้ากินกาแฟโอวัลตินก่อน เดี๋ยวนี้พี่ต่ายพาลูกค้าไว้เจ้าที่ก่อนอันนี้ก็มีลูกค้าที่ บอกว่านัดไว้ก็ไม่ได้นัดหรอกแต่ลูกค้าเข้ามาดูรถก็รอก่อน อันนี้เดี๋ยวของพี่ประสาทแยกเป็นสองชุดนะชุดหนึ่งเก้าดอกอีกชุดหนึ่งห้าดอก อันเก้าดอกวายพระภูมิใหญ่ๆนู่น
อ๋ออ๋อนี่เก้าดอกฝั่งนี้
ครับผมเก้าดอกฝั่งซ้าย เดี๋ยวเสร็จนี้เดี๋ยวพี่ต่ายก็ต้องไปนางรองนะครับไปเอารถด่วนให้ลูกค้าอีกรายหนึ่ง ครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวพี่ประสาทไปรออยู่ที่รถนะเดี๋ยวผมเตรียมไปถ่ายรูปให้ ที่คุยคุยไว้กับพี่ต่ายเป็นตัวไหนฮะ
ว่าจะมาดูไฮแลนเดอร์พี่
ตัวไฮแลนเดอร์เนี่ยได้ได้ได้ พาพ่อไปนั่งกินกาแฟข้างในรอแป๊บหนึ่งไป
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูรถเซ็ตไปนั่งกินกาแฟรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอาแม่กออกได้ไหมถ้ารูปไม่พองาม
<laughs> มาเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวถ่ายถ่ายก่อนถ่ายก่อน อันนี้พี่ต่ายให้ลูกค้าถ่ายก่อน
โอ้
ก็ถ่ายด้วยกันครับถ่ายด้วยกันเดี๋ยวเข้าไปเลยครับเดี๋ยวผมจัดให้
เดี๋ยวบอกกระบะเนี่ยมาโชว์เนี่ย ยิก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย มาเข้ามาคนทุกคนละ
เข้าไปเลยครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับมายังเหลือของผมอีกมา อืม
เดี๋ยวของเรากันเนี่ยรถไทยก็
อันนี้ อ่าเดี๋ยวของพี่ ประสาทยืนฝั่งนี้ครับเนี่ยยืนข้างรถเด้อ อ่าข้างรถตรงนี้แหละเออครับ ไหนใครจะถ่ายครับมายืนคู่กันเร็ว เอานี่กับคุณภรรยาเนี่ยมายืนฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ครับอืมยืนอ่าไม่ต้องไปอ่าออกไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดเออนี่ครับ เออนี่แล้วของใครจะถ่ายครับ
มามาไม่ใช่ขอมามา
มาไม่ไงยืนตรงนี้ตรงนี้
เร็ว บอสต้องไปยืนบังรถนะ
อย่าบังรถเพราะเออนั่นละ เออนั่นละเอาตรงนั้นก็ได้ไม่ไงเออไม่ไงยืนแทรกตรงกลางได้เลยครับเข้ามาเข้ามา เชิญครับฝั่งนี้ครับผม
มาทิ้งกันมากิ๊กฟังนะมากิ๊ก เออ อันนี้เดี๋ยวรถประมาณนี้
อันนาตายขอฝั่งนี้จะคนไป
มามาไปบัว
นี่ครับ ของปู่มายืนมายืนตรงนี้ครับเนี่ย
โอ้ยมันผมมาทำไม
นี่ปู่ยืนตรงนี้ครับเนี่ยยืนตรงนี้ นี่ครับผม อันนี้อันนี้เข่ากลางแทรกกลางเลยก็ได้ครับแทรกกลางเลยก็ได้ครับปู่บ่ต้องถอยมาเออตรงนั้นละ อืมอ่านี่ละ ถือหนึ่งคนครับผม อื ไม่ไงเย็บขวาจากนิดเนี้ย อืม อืมครับนี่ละนี่ละมา อ่ะมากล้องมือถือก่อนเด้อ ครับมองกล้องมองกล้องครับหนึ่งสอง ครับมองกล้องครับหนึ่งสองยิ้มนะครับยิ้มนะครับรถใหม่กดไลค์ครับยอดเยี่ยมแบบนี้ครับ ยิ้มครับหนึ่งสองยิ้มนะครับหนึ่งสองเดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะขออีกรูปหนึ่ง อันนี้ได้แล้วครับอันนี้ต่ายเพิ่มให้ครับ ครับก็ดอกดาวเรืองก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับรวยรวยเฮงเฮงครับผม
วัดปากเลย
ครับหลังจากซื้อเงินสดจ่ายไปแปดแสนได้มาแปดล้านงวดนี่นะ
อ่า เอาเพื่ออัพไทยของเขาได้ไว้แต่
เอาสุดยอดแล้วเนี่ย
เนาะ
เห็นบองามต่างหาก
อ่าไอเอเลียมนี่จะได้ช่วงไหน
เล่มนี่เดี๋ยวรอจดทะเบียนครับจดทะเบียนเสร็จแล้วก็ได้เลย
อ่า
มันจะได้พร้อมกัน
พอมาแต่มือ
ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับ แบบหนึ่ง อ่ะลูกค้าที่ดูรถไปไหนแล้วล่ะ อืม ตาไปตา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 อย่าเพิ่งไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน แหม โอเคครับโอเคหนึ่งสองโอเคครับผมเรียบร้อย
เป็นซ้ำนี่ละ
เอาสำนี่พอละอันนั้นใส่ไว้ข้างในครับ พี่ประสาทเดี๋ยวมองกล้องจักหน่อยเนี่ยยิ้มแน่ยิ้มแน่ <laughs> อ่า โอเคโอเคขออีกรูปหนึ่งครับโอเคครับสุดยอดครับผม เดี๋ยวพี่ต่ายไปตามใบเสร็จให้ลูกค้าก่อน อันนี้ลูกค้าอยู่อำเภอนาโพนะพี่ต่ายลงผิดเมื่อเช้า ครับ <laughs> การแนะนำ <laughs> ครับ ครับ พี่ประสาทครับโอเคครับผมเรียบร้อยแล้วครับรวยๆเฮงๆนะครับยินดีด้วยครับกับรถคันใหม่ครับรวยๆเฮงๆครับ ครับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้นะครับจะได้มาอีกคันหนึ่ง เปลี่ยนหกล้อใหม่ไหมเอาหกล้อเพิ่มไหม <laughs> เชียร์ขายอย่างเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวต่ายยืนรอส่งนะครับ อันนู้นก็จะเป็นคันของพี่นิก เอ่อขออนุญาตนะครับต่างยี่ห้องดเข้าครับผมไปจอดอยู่ที่ถนนใหญ่นะครับ
สัญญานิดนึงนะคะ
เออไม่ไม่อนุญาตครับไปจอดอยู่กลางเกาะกลางถนนนะครับ
สวัสดีจ้าทุกคนค่ะ
เมื่อกี้น้องฝนน้องฝน
เมื่อวานมาเนี่ยมาหา
รอโอ้โหสุดยอดเลยรอพอผม
เอาไปกับไปพร้อมกันแล้วส่งใครก่อนเนาะที่นี่ <laughs> เอาไป ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับรวยๆเฮงๆครับ ตอนนี้พามาวันจองก็พามาจองนะ ขอบคุณครับรวยๆเฮงๆครับรวยๆเฮงๆครับ ไปเดี๋ยวพี่ต่ายไปดูลูกค้าที่มาดูรถกันนะครับ